ไปเตะบอลกับพ่อกันครับ พันผ้าล็อกเต็มมือเลยเห็นไหม วันนี้เราจะเป็นผู้รักษาประตู เราเคยเห็นนักฟุตบอลพันผ้าล็อกกันที่มือ เราเลยขอพ่อซื้อแล้วเอามาพันบ้าง พันซะเต็มนิ้วเต็มมือเลย ไม่รู้ว่ามันจะช่วยเราได้ไหมนะ แต่ก็พันไว้ก่อนแหละ ถุงมือพร้อมมาก น่าจะเหนียวอยู่ ซื้อมาใช้ได้เป็นปีเลยนะคู่นี้ ที่เราลงคลิปบอลบ่อยๆเนี่ย เราก็ซ้อมบอลไว้ด้วย เพราะเราก็ได้รับคัดเลือกเป็นนักบอลโรงเรียนด้วยนะ จะได้เล่นตำแหน่งไหนตัวจริงหรือตัวสำรองเดี๋ยวดูอีกทีนึง ตอนนี้ก็ตั้งใจซ้อมบอลกับพ่อไปก่อน พ่อบอกเล่นให้สนุกเอาไว้ร่างกายจะได้แข็งแรง พันผ้าล็อกซะเต็มมือ สุดท้ายต้องถอดถุงมือออกแล้วนะ แล้วก็เตะอัดพ่อไปเลย พ่อร้องเสียงหลงเลยเป็นไงล่ะครับ ไว้มาเล่นบอลกันใหม่นะ